ครับ ขอประธานกลับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมอนุพร อนุรัตน์นะครับความจริงแล้ว คิดว่ามีแต่เรื่องที่จะต้องสนับสนุนท่าน คณะกรรมาธิการที่ขึ้นไปรายงาน ที่ได้รายงานจบไป แต่เมื่อท่านรายงานจบแล้วทำให้มีข้อคิดในหลักกฎหมาย ในเรื่องการให้ได้มาถึงสมาชิกวุฒิสภา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ปี 2561 ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 107 วรรค 2 ได้บัญญัติให้การได้มาถึงสมาชิกวุฒิสภานั้น ให้ตราเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ โดยในวรรค 2 ของมาตราระบุว่าการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภา ต้องมีมาตรการที่จำเป็น เพื่อให้การเลือกกันเองเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม นี่คือประเด็นที่จะขออภิปรายเพราะผมเห็นว่าทางคณะกรรมาธิการที่ศึกษานั้นยังไม่ได้พิจารณาในมาตรา 107 วรรค 2 ตามรัฐธรรมนูญ เมื่อผมได้พิจารณาข้อกฎหมายวิเคราะห์บทบัญญัติพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 โดยเฉพาะในส่วนของมาตรา 40 มาตรา 41 และมาตรา 42 ที่เกี่ยวกับการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศแล้วพบว่า บทบัญญัติในกฎหมายฉบับนี้มีข้อกำหนดบางประการ ที่อาจจะขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ในการสร้างมาตรการเพื่อให้การคัดเลือกเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ดังจะอธิบายเป็นประเด็นดังนี้ ประเด็นแรก มาตรา 40 41 และ 42 วรรค 1 อนุมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าว กำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกในแต่ละกลุ่ม สามารถลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน2 คน โดยจะลงคะแนนเลือกตนเองหรือไม่ก็ได้ แต่ห้ามลงคะแนนผู้ใด ให้ผู้ใดเกิน1 คะแนน การเปิดช่องเช่นนี้อาจทำให้ผู้สมัครบางคน ไม่ลงคะแนนให้ตนเองเลย แต่ใช้คะแนนทั้งสองไปลงให้ผู้อื่นที่สมคบกันไว้ได้ หรือก่อให้เกิดการเล่นพรรคเล่นพวกเพื่อทำให้บุคคลบางคน ได้รับคะแนนสูงเป็นพิเศษ ขัดกับหลักการเลือกกันอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ตามมาตรา 107 วรรค 2 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ประเด็นที่ 2 แม้ในกระบวนการคัดเลือกทั้ง 3 ระดับ จะมีข้อกำหนดบางประการเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น เช่นการจับสลากหรือให้สิทธิผู้หญิงและผู้สูงอายุในกรณีที่มีคะแนนเสียงเท่ากัน รวมถึงการกำหนดให้กระบวนการลงคะแนนและคะแนนต้องเปิดเผยตรวจสอบได้ แต่ก็เป็นเพียงมาตรการที่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ได้ป้องกันที่ต้นเหตุของความไม่สุจริตที่อาจมาแฝงเข้ามาในกระบวนการสรรหาที่ผมได้กราบเรียนสักครู่ ด้วยเหตุดังกล่าว ผมจึงเห็นว่า ควรให้วุฒิสภาหรือคณะกรรมาธิการได้เกิดการศึกษาเรื่องนี้ ควรที่จะมีหาแนวทางในการเพิ่มเติมข้อระเบียบข้อบังคับ บทบัญญัติต่างๆนะโดยเฉพาะในสอดคล้องกับมาตรา 40 41 และ 42 เช่น การกำหนดให้ผู้สมัครต้องลงคะแนนให้ตนเองอย่างน้อย1คะแนน หรือออกระเบียบหลักเกณฑ์เพิ่มเติมเพื่อป้องกันการสมยอม และการเล่นพรรคเล่นพวกกันตั้งแต่ต้น ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การพิจารณาปรับปรุงกฎระเบียบของกกต.เพื่อป้องกันช่องโหว่ดังกล่าว จะเป็นหลักประกันได้ว่ากระบวนการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภา จะเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและได้มาซึ่งสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถเป็นตัวแทนที่แท้จริงของประชาชน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลการบริหารราชการแผ่นดินตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ผมจึงขออภิปรายประกอบไว้เพื่อให้ท่านคณะกรรมาธิการได้โปรดนำไปพิจารณาขอบพระคุณครับ